โซเชียลประกาศขอเลิกติดตามแอฟทักษอร โซเชียลรับไม่ได้แห่เลิกติดตามแอฟทักษอร เรียกได้ว่าเป็นดาราพิธีกรและนางแบบมากด้วยความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณแอฟทักษอรนางเอกสาวตัวแม่ของวงการ ที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมานานและมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายก่อนหน้านี้นั้นแอฟทักษอรได้เปิดโหมดแซบบอกเลยแทบจะไม่มีใครได้เห็นลุคนี้แซบเกินต้านมากๆแม่ ซึ่งเป็นชุดที่แอฟทักษอรอยู่ในชุดเดรสสีดำแอบเปิดลึกด้านบนโชว์ความเป็นตัวแม่แบบสุดๆท่ามกลางชาวโซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์บ้างก็บอกว่าแปลกตาดีได้เห็นลุคใหม่บ้างก็ขอเลิกติดตามชอบแอฟที่ลุคเรียบร้อยซะมากกว่าไม่น่ามาโชว์ขนาดนี้เลยและมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ภาพดังกล่าวเป็นภาพที่คุณแอฟทักษอรถ่ายเพื่อโปรโมทละครแค้นเท่านั้นนะจ๊ะ